แม่นิดก็ดี
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนประมาณแปดโมงเช้านะคะ วันนี้เบลรดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยเบลก็จะมาตัดผลผลิตที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ วันนี้จะจัดชุดผักรวมให้พี่ๆ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าถ้าสั่งกันเข้ามาถ้ารับค่าส่งได้เบลก็จัดส่งให้นะคะ สามอาทิตย์แล้วที่เบลไม่ได้ตัดผัก เพราะเบลก็รอให้เขาเติบโตเนาะ เบลไปขายของมาวันเสาร์ใช่ไหม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เบลก็เลยจะมาจัดแจงพวกผักพวกอะไรเนี้ยไปส่งให้ลูกค้านะคะ ทุกคนคะ อันดับแรกที่เบลตัดก็จะเป็นบวบงูนะคะ ทุกคนก็มีประมาณแบบว่า เจ็ดแปด อันอยู่นะ มันไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยาวอยู่นะคะ ทุกคน เบลก็จะเอาอ่าแยกส่งต่างหากนะคะ ชุดผักรวมของเบลจะไม่มีบวบงูนะคะ มีแค่ซูกินีแล้วก็มะเขือมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีผักกวางตุ้งแล้วก็ผักสลัดที่รอบนี้ที่เบลส่งไปเนาะ มะเขือเปราะของเราก็ดกมากแล้วนะทุกคน พริกเนี่ยมันก็ไม่โตสักเท่าไหร่นะทุกคน มันก็ยังไม่แดงแล้วก็มันยังเขียวเนาะ บางอันนะ บางต้นนะ เขียวมาแล้วใช่ไหม แล้วแบบก็เหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่แบบว่าเจริญเติบโตเป็นสีแดงนะ แล้วพริกก็ไม่ค่อยดกสักเท่าไหร่นะทุกคน มันบ่ดกเลย มันไม่แบบ มันไม่ดกเหมือนที่ว่าเราเห็นในรูปที่เราซื้อมาปลูกนะ บางต้นที่เราซื้อมาปลูกอ่ะ มันก็ตายไปอย่างนี้ก็มีนะทุกคน อันนี้ป้าปลูกให้อยู่ที่หลังบ้าน แต่ก็ไม่ดกนะคะ สู้มะเขือไม่ได้ มะเขือดกกว่าเนาะ หรือว่ามันไม่ใช่ เอ่อ เวลาที่พริกจะต้องออกลูกไหมทุกคน มันคนละหน้ากันหรือเปล่านะ ต้นนี้ก็ยังสีเขียวอยู่เลย แต่ว่าพี่ เอฟ ซี บอกว่าก็อยากได้สีเขียวก็เอานะคะ เบลก็เลยจัดให้เลยค่ะ สีเขียวกับแซ่บคือกัน เผ็ดคือกันนะคะ ทุกคนค่ะ ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ ซูกินีนะคะ จะเป็น เอ่อ บวบฝรั่งนี่แหละทุกคน แล้วก็เขาจะไม่เลื้อยขึ้นไปด้านบนเนาะ เขาจะเป็นพุ่ม แล้วทีเนี้ยให้เราตัด เราต้องการเขาลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตัดไปเลยนะ อันเนี้ยลูกเล็กๆอ่อนๆก็กินได้อร่อยเหมือนกัน เบลจะเอาใส่ในชุดผักรวมเพื่อที่จะแบบว่าเอาไปลวกกินกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนเป็นเซตที่ว่าเบลทำไว้แล้วนะคะ อันนี้มันจะมีไม่เยอะเนาะ ก็รวมๆกันไปนะคะ ทุกคน อ่า ซูกินี่เบลตัดไปแล้วหนึ่งรอบ รอบนี้รอบที่สองที่เบลตัดมันเป็นลูกอ่อนๆเลย ทุกคนแซ่บแซ่บเด้อนี่ อร่อยมากเลยนะ ดอกเดือกเขาอะไรเงี้ยก็กินได้ แต่ว่าบวบงู บวบ อ่า ซูกินี่เนี่ย บวบฝรั่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีหนามทุกคน มันปักมือมันเป็นไงกับบ่รู้ มันเป็น นี่มันเป็นสักๆมือแล้วมันเจ็บด้วยนะเวลาที่เราไม่ใส่ถุงมือเวลาไปจับอะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะที่เบลปลูกไว้ตั้งนานแล้วแหละทุกคนเก็บไปแปดสิบแปดรอบแล้วมักต้นเนี้ยอร่อยดีนะมันกรุบๆมันหวานๆดีอะทุกคนเวลากัดเข้าไปมันจะดังเปาะเนาะสมชื่อเขามะเขือเปราะทุกคนสมชื่อเขาเลยปลูกไว้สองต้นก็ไม่ตายสักทีแล้วก็ออกลูกดกมากยิ่งตัดยิ่งดกค่ะทุกคนอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างห้องน้ำด้วยเนาะเบลสาดน้ำอยู่บ่อยครั้งมันก็เลยแบบว่าใบมันก็ดกขึ้นมากแล้วก็แบบว่ามันออกดอกออกผลเยอะมากๆทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะอันนี้เขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะทุกคนก็จะเป็นมะเขือเทศเปรี้ยวใส่ส้มตำนะใครจะเอาไปใส่สลงสลัดก็อร่อยเหมือนกันนะคะผู้ใดกินได้นะส่วนมากเบลก็จะเอาใส่ส้มตำหรือเอาไปย่างหรือเอาไปอบตำน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันตรงนี้ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมากนะคะทุกคนมะเขือเปราะก็ดกอยู่นะต้นนี้ปลูกซื้อ ซื้อมาปลูกตอนที่ย้ายเข้ามาบ้านใหม่ๆเนาะทุกคนทำทำสวนเสร็จใหม่ๆก็ซื้อต้นมะเขือตรงนี้มาปลูกประมาณสี่ห้าต้นนี่แหละปลูกไว้หลังบ้านด้วยแล้วก็ปลูกไว้ข้างบ้านเนี่ยต้นนี้ดกกว่าเพื่อนที่ซื้อมาแล้วเบลก็จะมาเก็บผักสลัดด้วยผักสลัดนี่เบลไม่ได้แบบว่าหว่านเข้าใหม่นะทุกคนมันเป็นแปลงผักสลัดที่ยังอยู่ตรงเนี้ยเมล็ดพันธุ์มันก็น่าจะคงอยู่เนาะพอเราปลูกผักอย่างอื่นด้วยรดน้ำไปไปมาๆเขาก็เกิดขึ้นเยอะมากทุกคนแล้วอ่อนๆอยู่บาดที่นี่แซ่บเด้อเบลว่าไม่ขมเลยแหละมันอ่อนๆอยู่แล้วเบลก็เลยจะมาเก็บแถมไปให้ด้วยในชุดผักรวมนะคะรอบต่อไปใครจะสั่งผักรวมก็รอไปสักสามอาทิตย์จากวันนี้นะไปอีกสามอาทิตย์นะทุกคนถึงจะได้เก็บกันมันก็จะขึ้นมาแบบว่าเติบโตให้เราเก็บเนาะพวกมะเขือบวบงูซุกินี่อะไรอย่างนี้ก็จะมีเนาะรอบต่อไปก็จะเป็นถั่วฝักยาวแตงกวาอย่างนี้ก็มีนะคะผักบุ้งผักบุ้งเบลก็ส่งนะคะทุกคนค่ะมันกับบ่เหี่ยวได้ไปถึงอ่ะก็สดชื่นดีเหมือนเดิมนี่ก็เป็นผักสลัดที่ว่าเบลเก็บมาโอ้ยสวยงามมากเขียวอ่อนแล้วก็จะมีผักกวางตุ้งด้วยนะคะกวางตุ้งเนี่ยเบลก็จะอ่าเก็บออกให้หมดนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะตากดินไว้นะคะทุกคนเพราะว่าเบลมีบรอกโคลีแล้วก็มีคะน้าเห็ดหอมที่ว่าเบลจะเอามาปลูกบรอกโคลีเนี่ยเบลก็จะเอามาปลูกตรงนี้แล้วก็เบลจะเอา คะน้าเห็ดหอมแซงเข้าไปเพื่อที่จะว่าปลูกอยู่ตรงเนี้ยพอคะน้าเห็ดหอมโตใช่ไหมทุกคนแล้วอ่าบรอกโคลีเขาก็จะโตขึ้นมามันก็จะดูแบบสวยงามนะคะเบลก็จะตากดินไว้ก่อนฆ่าเชื้อไว้ก่อนเพราะว่าแปลงตรงนี้เบลก็ปลูกไปแล้วสองรอบเนาะก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีคือถ้าเราตากดินตากนานเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะพอเราตากดินได้สัก สองสาม อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็เกลี่ยดินให้แบบว่าเขาแบบว่าร่วนซุยแล้วก็เติมอาหารดินเข้าไปอย่างเช่น มูลขี้วัว มูลไส้เดือน หรือจะเป็นแกลบ หรือจะเป็นใบไม้หมัก ใบก้ามปูหมักอะไรแล้วแต่น้ำหมักที่เรามีจะลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรเงี้ยใส่เข้าไปก็ดีเหมือนกันนะทุกคน หรือคือมันดีหมดอะพวกแบบอินทรีย์อะไรแบบเนี้ยเบลก็ใส่ถ้าอันไหนมีเบลก็ใส่ถ้าไม่มีเบลก็ใส่เท่าที่มีนะคะ ผักของเราก็จะเจริญเติบโตสวยงามแบบนี้แหละทุกคน วันนี้เบลก็จัดของแล้วก็แพ็คของเรียบร้อยก็พาเด็กๆออกมาส่งของที่ไปรษณีย์นะคะ ทุกคนค่ะก็เลยพาลูกๆออกไปซื้อไอศครีมอยู่ที่เซเว่นแล้วก็ซื้อกับข้าวที่เซเว่นด้วย ตั้งแต่กลับมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยทุกคนหนึ่งจะครบหนึ่งปีแล้วเด็กๆยังไม่เคยกินไอศครีมสักทีเลยเบลก็เลยจะให้ของขวัญเด็กๆสักหน่อยเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนนะกินร้ายกับบดีได้ค่ะทุกคนค่ะเจ็บคอเนาะก็ได้ไอศครีมมาคนละไม้โอ้ยชื่นใจกันบักคักแม่กับไม้นึงบักไงกัดเอากัดเอายาลูกแย่ง <laughs> ของอดิน
มันมากินคำนึง
โอ้ยใจ
ว้า มันมากินคำนึง
ให้น้องซื้อให้น้องซื้อว่าเป็นยังเดี๋ยวลูกหนูก็กินอันนั้นเดี๋ยวซื้อใหม่
เอามัน
อ่าไอพี่กัดด้วยอันนะ ไอพี่กัดกัดอืม
อร่อยไหม
อืม เห็นไหม อืม ของตัวเองก็มี
หวานเจี๊ยบ
อะไรนะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอืม อืม เห็นไหม เอามาจะใส่
ไก่ได้เก้าตัว
อืมมันหัวก็ออกวันนี้
ตัวนี้ล่ะตัวนึง
อันน่าดูอันน่าดูอันน่าจับดูอันน่าจับดูเด้อ
มันไม่กัดหรือแมวหรอกลูกอันนี้
เอ๊ะ อ่ะจับดูจับดูเร็วๆตี
หลังก็ขาด เออหางก็เหลืออยู่สามเซนข้อ
หมาบ่
หมาใครอยู่มันได้เลี้ยงลูกมัน
อืม
มือรุ่นมาก <laughs> ก็เอาลูกลงห้าง แต่เล็กตูนให้
บ่
ทั้งบาดเจ็บทั้งเลี้ยงลูกโอ้ยจะมาเล็ดตูน
อีหูอีหูอีหู
ยายยายบอกว่ามีสิบตัว
ก็อยู่นู่นไงลูกอยู่ในสวน เอออยู่ในสวน
แต่ละตัวเนาะ
แรกแม่ยังเก็บไปไว้ในท้องแม่มัน
เออ
มันโกกแม่มันโกก
อีอีนี่กับเฝ้าเขามันยังมึงอ่ะ
ว่าสิ
เอ
สิกัดเขาเลย
อขันขันหนูขันขันค่ะ พาเด็กๆนั่งกินไอศครีมอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะทุกคน ก็จะเป็นอยู่ใกล้ๆกับห้องเช่าที่เบลเคยเช่าไว้นะคะ พอมานั่งทีไรน้ำมันก็สะอาดตามองแล้วมันสบายใจนะคะทุกคน แล้วก็มันทำให้เรามีพลังในการสู้เดี๋ยวเบลก็เลยชอบพาเด็กๆอ่ะมานั่งกินไอศครีมหรือกินน้ำกินขนมอยู่ตรงนี้เวลาที่จอดรถพักเหนื่อยนะนะทุกคน บรรยากาศร่มเย็นดี แล้วก็มีของเล่นมีเครื่องเล่นอะไรแบบนี้ด้วย ก็เลยพาเด็กๆกลับมา พอกลับมาถึงบ้านก็ไปแวะบ้านพี่เตยก่อน ป้าเบลอ่ะแกเอาไก่ออกมาด้วยไก่น้อยทุกคน แม่เขาเพิ่งออกคลอดลูกเพิ่งฟักลูกออกจากไข่นะ ก็เลยแบบว่าหมามันก็เข้ามากัด ไก่ที่บ้านป้าเบลด้วย แม่มันตายเลยทุกคนตายเลย แล้วไม่มีโอกาสได้เลี้ยงลูกเลยป้าเบลก็เลยประคบประหงมเอา แล้วคราวเนี้ยก็เลยอุ้มมาดูเบลก็เลยพาอาดินกับอานานะมาดูไก่นะคะ ทุกคนกลับมาบ้านเบลก็มาปลูก แตงไทยแล้วก็ข้าวโพดที่เบลปลูกไว้ยังไม่เสร็จเนาะเป็นข้าวโพดพันธุ์สีขาวนะคะ ทุกคนรอบที่แล้วเบลปลูกพันธุ์สีดำไป ทีนี้เบลก็เลยมาปลูกพันธุ์สีขาวไว้รอบๆต้นกล้วยนี่แหละ เพราะว่าเริ่มหน้าร้อนแล้ว แล้วพื้นที่ด้านบนมันก็เต็มไปหมดแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ยังไม่ได้ตากดินด้านบนด้วยหรือเบลก็เลยยังไม่ได้ปลูกอะไร ก็เลยเอาแตงไทยมาปลูกไว้รอบๆตรงข้างๆแตงโมด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแตงไทยเนี่ยก็ให้มันเลื้อยไปตามพื้นเดี๋ยวมันก็คงจะออกลูกให้เรากิน เพราะตรงเนี้ยมันก็เป็นคลองไส้ไก่อยู่แล้วนะคะทุกคนมันกับสิมีน้ำมีหยังแตงโมแตงโมแตงไทยก็อยู่ด้วยกันนะล่าสุดที่เดินทั้งหลังบ้านเบลนะใครเดินมาต้องถามเบลก่อนนะว่าเดินไปทางไหนได้บ้าง <laughs> อย่ามาเหยียบต้นไม้เบลไม่ได้นะเพราะว่าเบลเป็นคนปลูกเบลจะรู้ว่าเบลจะเดินมุมไหนไงทุกคนขนาดอดีตนาเดินนะแม่ไปทางไหนหนูลงไปทางไหนได้บ้างเบลก็ต้องบอกลูกว่าเออเดินมาทางนี้เดินไปอย่างนี้นะทุกคนแต่สัญญาณบ่ได้เดี๋ยวมันจะเหยียบนะคะแล้วก็เอาแตงไทยมาปลูกไว้มุมนี้ด้วยนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ว่าปลูกอ่าตะไคร้เพราะว่าเบลถอนตะไคร้ออกหมดแล้วเนาะก็เอาไปปลูกไว้อีกอ่าด้านข้างฝั่งกำแพงแล้วตรงนี้เบลก็เลยเอาแตงไทยมาปลูกให้มันเลื้อยลงไปด้านล่างเวลาที่เราสาดน้ำสาดอะไรมาก็จะมาโดนแตงไทยพอดีมันก็สิโอ้สุดยอดแล้วแหละทุกคนขานี่เห็นบ่คอกไก่ของเฮาก็ยังอยู่คือเก่าค่ะบ่ทันได้เฮ็ดอยู่โอ้ยอยากได้ไก่มาเลี้ยงเด้ค่ะจะมันเงินหน่อยคักซะพี่น้องเอ้ยอยากมีจักหลายๆอยู่ล่ะเวลาทำอะไรก็เป็นอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ต้องใจเย็นๆเวลาทำอะไรเนาะปัจจัยหลักของของเราในการดำรงชีวิตก็คือเงินเลยค่ะบ่หาเงินเลยก็สิลงทุนอย่างเดียวมันก็บ่ได้เนาะก็ต้องหาไปด้วยทำไปด้วยนะชีวิตคนเรามันก็แค่นี้นะทุกคนปลูกพงปลูกผักอะไรเรียบร้อยนะคะเบลก็จะมาเก็บกวาดตรงที่เบลแพ็คของไว้เนาะใบมะม่วงก็ร่วงเยอะๆนะคะเวลาที่เบลแพ็คผักหรือว่าผลไม้เนี่ยเบลจะรองด้วยฟางด้านล่างนะทุกคนมันจะกันกระแทกได้ดีมากๆเลยฟางข้าวนะทุกคนแล้วเวลาที่ได้รับฟางข้าวไปเนี่ยใครจะเอาไป แปรรูปอะไรก็ตามนะ เพราะว่าเบลก็ใส่ฟางข้าวให้แบบจุกๆเลยนะทุกคน บางคนอ่ะเอาไปวางอ่ารองไข่นะคะ แบบไข่เวลาขับรถไปมันจะได้ไม่แตกอะไรแบบเนี้ย ก็ไอเดียดีเหมือนกันนะคะ ฟางที่เบลเอาใส่ไปเนาะ แล้วมันดูดความชื้นออกจากผัก มันทำให้ผักเราสดชื่นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ทุกคน มันมีผลกับการที่ว่าเราส่งผักด้วยเหมือนกัน แต่เวลาที่เบลส่งผักอ่ะเบลจะไม่ส่งไปภาคเหนือกับภาคใต้นะคะ เพราะยังไงมันก็ไม่ถึง แต่ถ้าเป็นกะหล่ำอ่ะถึงแน่นอนไม่เสีย แต่ถ้าเป็นพวกผักสดหรือว่ามันจะเป็นพวกกวางตุ้งสลัดอย่างเงี้ย ยังไงไปถึงมันก็เหี่ยว เบลก็เลยเลือกที่จะไม่ส่ง ส่งเฉพาะภาคกลางแล้วก็คนที่รับค่าส่งได้เท่านั้นนะคะ ค่ำมืดมาก่อนที่จะมืดเราก็จะมาเก็บกวาดบ้านนะทุกคน กวาดบ้านเบลก็กวาดอยู่เป็นประจำทุกๆครั้งเนาะ เวลาเก็บกวาดมุมนี้ก็จะกวาดในบ้านห้องคงห้องครัวหน้าบ้านอะไรเงี้ย เวลาลูกวิ่งเล่นก็จะได้วิ่งแบบสบายๆนะทุกคน ก็นี่แหละอยู่กับดินกับทรายมันก็ธรรมดาที่แบบว่าอ่าตัวเราก็จะเดินเหินอยู่กับดินกับทรายนะทุกคน แต่ว่าเวลาที่จะเข้านอนเบลก็ให้เด็กๆอาบน้ำอยู่แล้ว วันนี้ได้หมูมาจากบ้านพี่เตยนะคะ เบลมีผักที่ว่าเบลขายไม่หมดอยู่ที่ตลาดเนาะ ตอนแรกเบลจะทำต้มจับฉ่ายใช่ไหม แล้วก็ไปถามพี่เตยว่าต้มจับฉ่ายมันทำยังไง มันทำยังไงมันถึงจะอร่อย เบลทำไม่เป็นนะทุกคนต้มจับฉ่าย รู้สึกว่าทำแล้วมันไม่เหมือนต้มจับฉ่ายอะ มันเหมือนต้มผักใส่น้ำ มันบ่แซ่บ เบลก็เลยบ่อยากเฮ็ดปานใด เบลก็เลยไปถามพี่เตยว่าเออมันทำยังไงอะไรเงี้ย พี่เตยก็แบบก็เล่าให้ฟังว่ามันทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่พี่เตยก็บอกว่ามันเป็นเมนูที่พี่ไม่ชอบที่สุดเลย แล้วก็ไม่ค่อยทำกินกันในบ้าน คือเบลจะทำหม้อใหญ่แล้วก็จะกินก็ไผ่แบบทีนี้ไม่มีใครกินหลานๆก็ไม่ชอบ ทีนี้ก็เลยนั่งคุยกันว่าเอองั้นกินซุกี้กันไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็มีผักอยู่ เบลก็ซื้อกุ้งกับปลาหมึกมาไว้อยู่ในตู้เนาะ ในช่องฟรีซนั่นแหละ แต่ว่าเอามากินกันไหมล่ะ พี่เตยก็เอาโอเคจัดเลย เดี๋ยวพี่มีหมูอยู่ประมาณโลนึง ก็เอาหมูบ้านพี่เตยมาหั่นหั่นซอยๆแบบนี้ แล้วก็จะหมักเป็นซุกี้ยากี้นะคะ วันนี้ทุกคนมีกุ้งมีปลาหมึกด้วยซื้อวุ้นเส้นมาใส่ ซื้อน้ำจิ้มมากินเนาะ ก็มีผักของเรา แค่นั้นแหละก็อร่อยแล้วนะคะ ในระหว่างที่รอพี่เตยปิดร้าน แล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดร้านเนาะ เบลก็กลับเข้ามาบ้าน เด็กๆก็เล่นอยู่ที่บ้านพี่เตยนะ ทุกคนยังไม่มา ก็นู่นแหละเขาให้เขาเล่นกับเด็กๆ ให้เล่นกับหลานไปก่อน เบลก็มาทำงานในบ้านปลูกพงปลูกผัก แล้วก็จะมาเตรียมอาหารไว้รอ ผักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องล้างเพิ่ม ไม่ต้องไปตัดเพิ่ม เพราะเบลก็ล้างผักมาแล้ว แล้วก็แค่มาหั่นเนื้อเฉยๆนะคะ ผักของเราก็จะมีผักกวางตุ้ง มีผักบุ้งกำหนึ่งนะที่มันยังขายไม่หมดเนาะ กวางตุ้งนี่จะเยอะมากๆเลย แล้วก็จะไปเก็บผักขึ้นช่ายที่เราปลูกไว้มาด้วยนะทุกคน หมูอย่างเงี้ยเราก็ต้องหั่นให้มันบางๆ ส่วนมันๆมันนั่นเบลก็จะเอาไปอบไปย่างเนาะทุกคน โอ้ยกินกับตับหุ่งแสบผู้อย่างดีมันๆกินเข้าไปเพิ่มไขมันให้ร่างกายค่ะ อุดตันในเส้นเลือดย่ำใดเนาะ อุดตันในเส้นเลือดย่ำใดเนาะ ชุดสวยๆเท่ๆวันนี้จากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ เสื้อใส่ทำงานจากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ กางเกงลายคิตตี้ น้องอันน่าสะอ้อนสะอ้อนกางเกงเดี๋ยวแล้วเดินมาจับอยู่นั่นแหละทุกคน มาม่าใส่อ่ากางเกงลายคิตตี้นะคิตตี้หนูชอบจังเลย แล้วก็เดินมาจับทุกคนว่าพออยากถอดกางเกงเบลแล้วก็เอาไปใส่เอาเองอันน่านะ <laughs> คือแบบอยากจะดึงกางเกงเบลลงแล้วก็เอามาให้หนูใส่อย่างเงี้ยเราก็ขับรถอยู่นะทุกคนเขาก็มาจับมาลูบอยู่นั่นแหละคิตตี้เนาะเขาชอบโอ้ยลูกหลายแม่ใส่น้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถอดกลางถนนแล้วก็เอาไปใส่เองแล้วฉันจะใส่หยังละกางเกงในโปโป้บ่ได้เด้ผู้บ่าวสิเหลียวเบิ่ง <laughs> หั่นหมูเตรียมหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะเบลก็หมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วเบลก็จะเอาผักที่อยู่ในตู้เย็นนะออกมาหั่นหั่นเล็กน้อยเพื่อที่จะได้เอาใส่หม้อต้มจะได้สะดวกสบายในการกินด้วยแล้วก็เอาใส่หม้อด้วยเพราะว่าหม้อที่พี่เตยมีก็จะเป็นหม้อเล็กนะคะเราก็ไม่ได้ตัดผักเพิ่มเลยก็จะเอาผักในบ้านที่เรามีเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนทุกคนบ้านเฮาผักออร์แกนิกอยู่แล้วทุกคนออร์แกนิกไม่ออร์แกนิกเอาทุกคนดูอ่ะดูรูปดูรูปนี้ซะก่อนเบลโพสต์ลงไปอยู่ในระหว่างที่เรานั่งกินซุกี้กันอยู่นั้นแล้วก็จะมีตัวหนอนตัวหนึ่งสีดำทุกคนไต่กระดึบกระดึบอยู่ในผักกวางตุ้งแล้วเบลเอาผักกวางตุ้งไปใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนนั่งกับว่าตายนั่งแช่ช่องฟรีซค่ะนั่งแช่เย็นอยู่เย็นสบายสบายพอออกมาใช่ไหมรู้ว่าเราจะเอาใส่หม้อร้อนๆนางกระดึบกระดึบค่ะแล้วพี่เตยเห็นก่อนเพื่อนนะทุกคนโอ้ยดีนะที่ไม่ไม่ไม่กินเข้าไปนะทุกคนหนอนได้ตัวนึงนั่นแหละออร์แกนิกของแท้บ่ผักเบลนะ <laughs> เราก็ว่าเราตัดผักแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดีนะทุกคนสรุปก็คือนางไปแอบซ่อนอยู่ได้ยังไงอะทุกคนว่าไปอยู่ในผักอยู่ในซอกในหลืบแล้วมันก็ไม่ออกมาเนาะดีนะที่เห็นน่ะถ้าบ่เห็นก็คือกินเข้าไปเลยนะมีหอดหนอนน่ะโอ้ตาย my god แต่ว่าพอเป็นหนอนแบบเนี้ยพอเราพอเขาเติบโตฟักตัวมาเขาจะเป็นผีเสื้อที่สวยงามนะทุกคนสวยอยู่แต่ว่าตอนมันเป็นหนอนมันก็มาหากินตามภาษาเนาะกินผักกินอะไรที่มันสามารถกินได้พอดมดมกินแล้วไม่มีสารเคมีก็กัดงำเข้าไปนั่งกับสิอร่อยอ้าอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอะไรเงี้ยสักพักอร่อยไปอร่อยมาก็จะมาอร่อยอยู่ในปากแบบนี้แหละ <laughs> จัดเตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่เตยก็มาแล้วก็มาเก็บผักล้างผักช่วยกันเนาะทีเนี้ยก็เอาคงเอาของมาวางก็จะกินข้าวที่ศาลากันนะคะทุกคนวันนี้ป้าเบลกับหลานชายคนโตไม่มาหลานชายคนโตเบลลดน้ำหนักได้ว่าไม่กินครับหนูไม่กินสุกี้หนูลดน้ำหนักอยู่พอนะ <laughs> ป้าเบลแกอิ่มแล้วทุกคนกินเนื้อกินอย่างหลายๆบางทีแกก็ไม่อยากกินเนาะทุกคนคนแก่ก็ธรรมดาบางทีมันย่อยยากไม่แบบว่าไม่แบบสะดวกในท้องเงี้ยก็จะบ่ค่อยกินก็บ่เป็นหยังเราก็กินกันมีกี่คนก็กินกันซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ
ก็มานรสิงห์ก็เลิศ แม่นิดก็ดี หรือจะเอาอีเบล
แต่ว่าเสียงที่มันคืออะไรกัน
บ่หนูย่านบ่อันนี้มันเหลือนิดเดียวนี่นี่มันเปรี้ยวเอามาสมใส่กันกับอันนี้กับอันนี้มันก็เปรี้ยวเลยนี่ แต่
อันนั้น
มันเป็นอะไร
ทานน้ำนะ
อันเนี้ย
พอเขาใส่สารกันเสีย
อันนี้นะ
เออมึงเปิดเบิ้งกับมึงกระดมมึงกระดม
กินมะบากกันเลยปะ
ว่าเขากะละ อ่า ของหนูเอาตะเกียบไปซื้อส้มคะ ซื้อเอาตะเกียบหรือช้อนส้อมคะ เอาโอโอเคเอาช้อนส้อมดีกว่าเนอะลูกอ่ะ
ตะเกียบก็ซื้อมาจากผักปลา ท่านได้ไปใส่มาใส่
พี่ตังต้องเอาช้อนส้อม
เอาเยอะ ตะเกียบ
อ่านี่ของลูกโอ้หมีปู
โอเค ไปซื้ออันนั้น
ค่ะ
พี่ตังตอน
ก่อนนะ
ลูกเอานี้ด้วยเหรอคะ
พี่ตังอยู่บ้านป้าเตยหนูได้กินไอติมมินิเดอะพูด้วย
ใช้เป็นอยู่บ่คะ ฮะนี่ต้องทำอย่างนี้เบิ้งป้าจะสอนไม่ใช่กัด
มันหนูร้อนเลย
นี่หนูดันขึ้นอย่างนี้ นี่จะไปกัดที่หยัง
อยากกินน้ำหมดป้าเตย
อะไรนะลูก
สายมันสั่นบ่เย่อันที่มันแสงก่อนนะ
น้ำครับ น้ำพี่ตัง
เอา
ก็เอาซูเจ
กุญแจรถที่ใส่เย่
กิน
นี่นี่ว่างนี่นี่กลางกลางหานป่า อะไรคะ
หนูจะกินกับช้อนหนูไม่ได้กินกับส้อม
แป๊บนึงนะคะ ต้นน้ำหนูเออลูก
ไม่ใช่นั่งแต่อันนี้ทำไม
นะ ไหนคะ
นี่
ค่ะค่ะ
ไม่มีจะเปิดเหรอ
ค่ะ แม่ตักให้อ่ะหรือว่าพี่ยิ้มจะตักให้น้อง
หนูไม่เอาหนูเจียวกุ้ง
อ่ะพี่ยิ้มทำ เออ
มาดินเอาจานมา
อาจารย์
หนูเจียวตะเกียบเอ้า
หนูจะ หนูจะเอาอะไรคะ
เออเตี้ยตักให้น้อง
เอากุ้ง
กุ้ง
เอาให้น้องอีกชิ้นหนึ่ง
เอาเส้นด้วยไหมคะ เอาเส้นด้วยไหมคะ เอาเส้นไหมน้อง
ที่พี่ยิ้มจับไว้ของพี่ตัง
ร้อนนะคะนี่นี่นี่ ทำอย่างนี้ด้วยอืมอ่าแล้วก็เอาคีบคีบด้วย
มีหนูชอบกุ้ง
อันนี้ซ่อม
ก็ตัวเองกุ้งออกแล้วเหรอกลางอ่ะ
มึงเดี๋ยวทำให้
ใส่กุ้ง
เดี๋ยวทำ เออเดี๋ยวไม่เอาไม่ไม่นี่เดี๋ยวไม่เอากุ้งให้
ร้อน ร้อน
เดี๋ยวมันมีใส่เอง
เออเป่าก่อนค่ะเป่าก่อนค่ะ
นี่หนูอยากคีบกุ้งใส่
เออต้องกินหม้อนี้ให้หมดก่อนลูก
เหรอ
เออ ต้องกิน
ไม่เอาผัก
กิน เออไม่เอาผักก็ไม่เอา
หนูจะเอาผักน้อย
เออเอาผักน้อยกินให้มันขี้หน่อยลูก
เอานิดนึงก็ยังดี
อืมเอานิดนึงก็ยังดีลูกพี่อดินเอาอะไรอีกลูก
หนูจะเอา
อ่ะ
เอาอะไร
เส้น
อดินเอาถ้วยมา
ฮะ
เอาเส้น
เอาจานมา
ร้อนหนูเอาเส้น
อ่ะ นี่แม่ลูกทำอย่างนี้แม่ลูก
เอา พอพี่พอแล้ว
อืม ทำชิ้นเล็กๆค่ะมันถึงจะได้กินไว
เอาหมูไหม
นี่
จะเอานิดนึงเอาอันเดียว
อ่ะ นี่ ชอบนี่เป้าเป้าเป้า
เดี๋ยวดูเส้น
ถือค่ะ
ไม่มี
นี่เส้นไม่มีเหรอ
เออไม่เป็นไร <laughs>
ก็ใส่แล้วไงครับ อ๋อนี่ไงเอาเอาหม้อนี้ก็ได้ แม่ใส่อยู่หม้อนี้ก็เลย
ฮะ หนูอยากได้ตะเกียบ
ฮะ
ตะเกียบ
ใช้เป็นอยู่เหรอ ฮะเอาไหม
หนูจะใช้กับกุ้ง
ลูกลูกจะเอาใช้อยู่บ่
ใช่
เออเออเดี๋ยวแม่เอา ตัก
หนูก็จะใช้ช้อนหนูไม่ต้องใช้ส้อมเพราะหนู
แล้วสรุปลูกจะเอาอะไร
น้ำอ่ะ ตะเกียบ
อ่าเดี๋ยวแม่เอาให้
ตะเกียบตะเกียบ หนูจะกินกับอะไรก็ได้ เราเนี้เรานิดนึงนะ
อะไรคะ
เอานิดนึง
อ๋อน้องจะเอาโค้กเอาแก้วมาหน่อย
โค้กอันนั้นกินไม่
อันนี้เนาะ
นิดนึงนะ
เป็นน่ะ
นิดเดียวนะคะไม่ให้เยอะ
ขอโค้กหน่อย หนูก็ขอโค้กหน่อย
ขอแก้วอีกหน่อยค่ะ
หนูเอานิดเดียวพอหนูนิดเดียวพอเหมือนอันนา
ครับเอาสองแก้วเลย อ่านี่ของอดิน
ไม่ หนูเอานิดเดียวนะเพราะว่าวันนี้หนูกินน้ำปั่นเยอะแล้ว
ครับอ่าพอแล้วลูกขอบคุณครับ
วันนี้หนูยังไม่ได้กินเพราะหนูเจอนิดเดียวเดี๋ยวหนูก็ไอ
โอเค โอเคไม่กินเยอะนะลูก
นี่เอาน้ำจิ้ม
นี่ใช้กับวันนี้
เอาน้ำจิ้มเลย
คุณนิดคุณนิด อย่างอื่นไม่ตรอง
ไม่เอาคุณเบลเหรอ คุณเบลก็มีนะคุณเบลว่า
ไอเอาเอาเอา
คุณนิดที่หนึ่งในใจ
เป่าเป่าลูกเป่าเป่ามันร้อนเป่า เป่า
อืมอืม
ยังไม่ขยับ
อืม
เอาอะไรอีกลูก
มาใส่ช้อนให้หนู หนูไม่ต้องใส่น้ำจิ้มมันเผ็ด พอ หนูไม่ต้องเอาน้ำจิ้มมันเผ็ดมาก
เออหนูก็กินอย่างนั้นแหละน้ำซุปมันนัวแล้วลูกเปล่า รสดีใส่แล้ว
ใคร
มาม่ามาม่าไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นลูกกิน
อ๋อ หนูคิดว่า
เอาเส้นอีกไหมพี่อดินเอาเส้นอีกไหม
ว่าอร่อยอ่ะ
ลูกเอาอันนี้อีกไหมฮะลูกเอาเส้น
พี่หนึ่งบ่กินหวะ
กิน
อ้าว
ลูกเอาเส้นอีกไหมเอาอันนี้ไหมคะ
เอา เสียบ
แต่มาม่าเขาก็กินนี่แหละ
กินอย่างเดียวแหละกินขาด้วย
ไม่ได้ อย่ากินเยอะลูก
ว่าบอกเนี่ยบ่แม่นเด็กหน่อย ก็จะหนีผู้แห้งอยู่สามสี่คนดิ
ก็เจอ
ครับ
อันนี้
อ่าวางไว้ข้างจานตัวเองเลยลูกครับ พี่ตังอย่าทำงั้นลูกมันจะปักมือ
ผู้ใดมักน้ำ
เอาไอ้นั่นไหมนี่ไหม
นี่เด้อน้ำ
อันนี้ฮัทชิวฮัทชิว
อะไรครับ
ฮัทชิวอะไร ทำกุ้งหล่น
เดี๋ยวลูก
ฮัทชิวอะไรไม่เย็น
เราจะกุ้งให้นาก่อน
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
นาวกุ้งอีกไหมคะ
ฮ่าฮ่า
อันว่าพ่อแล้วเด้อน้ำโคกเด้อ
อืมพอแล้วบ่ให้กินหลายให้ส่ำนั้น
กินอาจอาจจะเที่ยงได้ไหม
สำหรับวันนี้ Bell ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Bell ด้วยนะคะ มาเด้อจะมากินข้าวแลงนำกันค่ะ เด็กๆก็อิ่มหนำสำราญกันไปนะคะ ก็พากันไปอาบน้ำเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะต้องไปโรงเรียนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ